อันนี้หนูสงสัยมากเลยพี่ๆ ว่าตรงเนี้ยวัดทองคำที่เป็นทองคำอ่ะ เจดีย์ทองคำอันเนี้ย เขา เป็นทองคำแท่งแบบนี้เลยหรือว่าเขาแค่เคลือบเอา อันนี้ สวัสดี สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้า ตอนนี้ก็คือลงมาจากเครื่องแล้วก็อ่าพอดีเราเช่ารถมาเนาะ อันนี้ก็ขึ้นมาดอยสุเทพค่ะพี่ๆกำลังจะขึ้นดอยสุเทพ แต่ว่าอันนี้เราจะเป็นกระเช้านะเราไม่ได้เดินนะคะ เราจะเป็นกระเช้ายี่สิบบาทค่ะ อันนี้เราจะไปขึ้นกระเช้ากันเนาะตอนนี้อยู่ที่อ่า ดอยวัดสุเทพใช่ไหม น่าจะพูดถูกแหละ ไปดูกันว่าดอยวัดสุเทพนี้มีอะไรบ้าง ส่วนตัวก็ไม่เคยมา จะไปลุ้นกันว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้น เห็นเมจิกับยูมิมาเนาะ ก็เลย จะไปดู ตื่นเต้น หายเมารถแล้ว ขึ้นมาโค้งโค้งโห โค้งเยอะมาก แต่ก็ถนนดีนะ แต่ก็ถนนดี โค้งแต่ก็ถนนดีไม่ได้ขรุขระแบบเนี้ย อืม อ๋อ มันจะเป็นบันไดขึ้นแบบนี้ นั่นเอง เป็นกระเช้าขึ้นอย่างนี้
早知道让爱美的姥姥来了。
And that our brain, because we can
嗯，我的票都捡了。
อุ๊ยนี่ขึ้นมาถึงแล้ว อันนี้เราไม่ได้เดินขึ้นบันไดนะ ถ้าเดินมันขึ้นบันไดก็จะมีสามร้อยหกขั้นนั่นเอง แต่ว่าเราขึ้นกระเช้า อุ้ยสวย สวยจุง สวยเนาะ นี่ตั้งแต่สนามบินแล้วที่หนูเห็นโคมไฟ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเชียงใหม่เนาะ นี่ อุ้ยขึ้นมาถึงด้านบน ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก คนจีนฝรั่ง เยอะ เยอะจริง สวยเนาะ โอ้โห พี่ๆสวยมาก เห็นเขาบอกว่าอันนี้เป็น เป็นทองคำใช่ไหมคะ ป๊าด คืองามแท้ โอ้ สวย สวยมาก งามหลาย โอ้โห สูง ยี่สิบ เมตรนะเนี่ย สามเมตรนั่นเอง ป๊าด งามแท้ เดี๋ยวเราจะมาไหว้อันนี้กันทุกคน มาเวียนสามรอบ เวียนเทียนสามรอบ แล้วก็แต่เขาก็จะมี อ่า ที่ท่องคาถาไปด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูขอไปก่อนนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาถ่ายอีกรอบนึง
สาวถ่ายรูปพระธาตุกันไหมครับ ทองคำแท้หมดแล้วนะครับ
อันนี้หนูสงสัยมากเลยพี่ๆว่าตรงเนี้ยวัดทองคำที่เป็นทองคำอ่ะเจดีย์ทองคำอันเนี้ย เขา เป็นทองคำแท่งแบบนี้เลยหรือว่าเขาแค่เคลือบเอา อันนี้ใครที่รู้หรือว่าอยู่แถวอ่าแถวสุเทพหรือใครที่รู้ก็สามารถบอกหนูได้นะคะพี่ๆทุกคนหนูก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ อยากถามเหมือนกันว่าตรงเนี้ยเป็นทองคำแท่งแบบ หมดนี่เลยหรือว่าแค่เคลือบ คือแบบสวยสวยมากเลยพี่ๆ สวยแบบสวยจริงสวยจึ้งอ่ะ สวยมากเลย ดีใจมากวันนี้ บรรยากาศก็ไม่ได้หนาวนะพี่ๆแล้วก็ไม่ได้ร้อน คือร้อนร้อนเหมือนกันคล้ายๆกรุงเทพแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าตอนตอนกลางวันอ่ะก็ถ้าตอนเช้าๆอ่ะจะเย็นๆแต่ตอนนี้มาถึงประมาณสิบเอ็ดโมงก็ถือว่าอากาศร้อนอยู่นะร้อนเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านนอก อุ๊ยว่าแต่อันนี้คือภาษาอะไรอ่ะ คล้ายๆ คล้ายๆภาษาพม่าเนาะ คล้ายๆภาษาพม่าทำไมถึงมีภาษาพม่าด้วย อุ๊ยจุดชมวิวเมืองเชียงใหม่ตรงดอยสุเทพนี่เราขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โหเราขึ้นมาสูงมากเลยนะ โอ้โห สูงขนาดนี้สร้างได้ไงก่อน
Whatever it is, it's not a good
ป๊าดโถ
It's not good to breathe either. Yeah, but I mean, it's better up here than it is down there. It's all
อุ๊ยอากาศดีมากตอนนี้อากาศเย็น
No, it's, we don't realize how much
อากาศเย็น อากาศเย็นเลย มาเที่ยวเหนือมาเที่ยวเชียงใหม่เราก็ต้องกินอาหารเหนือ ก็คือข้าวซอยนั่นเอง เราจะมาลองชิมดูว่าข้าวซอยเหนือกับที่เรากินในกรุงเทพมันเหมือนกันไหม อืม ขอเปรี้ยวนิดนึง เขาต้องปรุงใช่ไหม แต่เราไม่ปรุง เพราะว่าเราปรุงไม่เป็นกลัวมันรสชาติมันไม่ได้อะ เราปรุงไม่เป็น นี่คือการกินข้าวซอยเป็นครั้งที่สามของข่อย อืม อร่อย ถ้วยนี้หกสิบบาท อืม อร่อย
โอ๊ต จะกินเมื่อไหร่เนี่ย ได้แล้ว อุ้ย
เขาพูดภาษาเหนือด้วย
ห้องสามสิบแปดรอบแล้ว
ชอบ เอาภาษาเหนือ
ก็ว่ามาแล้วนะเนอะ แต่ว่าเอ๊ะมันปิ๊กไปสูงมันสูง สามสองอ่ะ ปิ๊กไปพูด
อืม อร่อย อันนี้ก็จะมีสองทางเลือกที่ให้ขึ้น สองทางเลือกให้ขึ้นนะคะพี่ๆทุกคนนี่ตรงนี้หรือว่าจะขึ้นตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น บันไดเนาะบันไดอันนี้จะมีสามร้อยหกขั้นเห็นเขาบอกนะ ถ้าหนูพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หรือไม่ถ้าใครที่เหนื่อยแล้วก็สามารถไปเดินไปขึ้นกระเช้าตรงนู้นได้ยี่สิบบาท ตรงนี้ก็จะเป็นของกินพี่ๆนี่ของกิน นี่เราจะมาหาซื้อชุดดอย ที่ ชุดเหนือที่ดอยสุเทพ อุ้ยอันนี้ก็สวยนะ อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย ล่าสุดเราก็หมดไปหลายตังค์แล้ว มีอันนี้ด้วย กระเป๋าร้อยห้าสิบ เอ้ยร้อยแปดสิบ เราดูว่าเราจะได้ชุดไหน หมดละ ป้า ป้าเขาจะปักผมให้
ทำอะไรกินนะ แกงพัดมีมา ไป
เสียดายรู้อย่างนี้ทำก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นไปไหว้พระเนาะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นอย่างนั้นกัน
เราไม่รู้ไง มาก็ขึ้นไปเลย
เดี๋ยวไปหยิบเอง
แต่เราจะไปเปลี่ยนชุดกันพี่
ไม่เสียเราเพราะเราเราไม่ได้ มัดแน่นอยู่
เย้ สวย
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้เขารู้ได้ไงวะ
นี่พี่ๆทุกคนเสียดายมาก ตอนแรกเราไม่รู้ ที่จริงเราต้องมาเลือกชุดก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นไปไหว้พระ แต่เราไม่รู้เราก็เลย เราอะอ่าไปไหว้พระเสร็จแล้วหนูอะไปไหว้พระเสร็จแล้วแล้วก็ค่อยลงมาซื้อ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ใส่ไหมพี่ๆอันนี้ก็คือชุดชุดดอย อันนี้ชุดนี้หนูซื้อสองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็อันนี้เท่าไหร่นะร้อยห้าสิบ แล้วก็กระเป๋านี้ร้อยแปดสิบแล้วก็มีปิ่นปักผมเขาปักให้ด้วย สี่สิบบาทสี่สิบบาทเป็นไงคะ สาวเหนือกับเจ้า สาวเหนืองามบ่เจ้า <laughs> นี่แหละค่ะพี่ๆทุกคนแต่ว่าอ่า เดี๋ยวจะไปไหนอีกรอติดตามนะคะพี่ๆทุกคนว่าจะหนูจะพาไปเที่ยวที่ไหน คือตอนนี้ตื่นเต้นมาก คือแบบชุดมันก็สวยหั้นนะเจ้า <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของหนูด้วยฝากติดตามเพจแล้วก็ TikTok แตงอ่อนสาวลาวด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะอัปเดตลงตรงนั้นใครที่อยากดูแล้วก็อยากติดตามเนาะสนับสนุนด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือว่ากด Super Thanks ให้ก็ได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะรอดูติดตามว่า อี พี หน้าหนูจะไปไหนนะคะทุกคนบ๊ายบาย